ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน <laughs> วันนี้นะครับเราจะไป SVALBARD นะครับ โอ้โห ถ่ายแล้ว <laughs> ดูของนะครับ โอ้ ต้องรีบออกแล้วครับ ไปนะ We can see another wounds on it. Oh. คือดีอ่ะ คืออันนี้คือถ้ามันจะเกิดขึ้นได้คือแห่งที่ใหญ่ที่สุด ในมันเป็น เขาทำถ่านหินมาก่อน